สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาทำข้าวหลามอีกแล้วนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่ 3 ค่ะทุกคนค่ะ ตอนกรอกนะคะพี่น้องจ๋า ตอนกรอกข้าวใส่บั้งข้าวหลามนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าวุ่นวายมากจ้าพี่น้องจ๋า ลูกชายก็คือวุ่นวายมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะค่ะ ก็เลยถ่ายขั้นตอนการจะเอามาจี่ไฟให้ดูนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะเอามาแบบว่าขุดหลุมสักหน่อยนะคะ เอาไม่ใช่หลุมสิ ขุดเป็นร่องนะคะ ขุดเป็นร่องสักหน่อย ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาบั้งข้าวหลามนะคะ มาเรียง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 กันนะคะ แล้วก็เอาดินแบบว่าใส่ตรงอะไรนะ ตรงข้างล่างมันนะคะพี่น้องจ๋า ตรงบั้งมันนะคะ เอาดินใส่ให้มันแบบว่า ให้มันไม่ล้มนะคะทุกคนค่ะ กดดินให้แน่นๆ โอ้ย จะแม่นเว้าบ่ถืก กดดินให้แน่นๆนะคะทุกคนค่ะ เพื่อไม่ให้มันล้มนะคะ แล้วก็เรียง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 กันไปค่ะพี่น้องจ๋า ก็แบบว่ามีบั้งน้อยบั้งใหญ่เนาะค่ะ มันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะ คนมักใหญ่ก็กินใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋า คนมักบั้งน้อยๆก็กินบั้งน้อยๆค่ะ แต่ว่าการกรอกบั้งน้อยคือว่ายากสุดค่ะพี่น้องจ๋า การกรอกบั้งเล็กๆก็คือยากสุดค่ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนต่อไปก็คือเอามาจี่ไฟแล้วนะคะทุกคนค่ะ เราเรียงเสร็จแล้ว แล้วเราก็กรอกน้ำกะทิ กรอกน้ำตาล กรอกอะไร มะพร้าวใส่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋า เราปรุงมาแล้วเราก็มาหยอดหยอดหยอดลงให้มันเต็มบั้งนะคะ พอเต็มบั้งแล้วเราก็เอามาจี่ไฟอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคนค่ะ มันก็จะแบบกลมกล่อมเลยนะคะ มักหวานก็ใส่หวานหลายค่ะ มักกะทิมันๆก็ใส่กะทิหลายๆจ้าพี่น้องจ๋า เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความนัวนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำที่เราผสมกันแล้วนะคะ ในน้ำตาล มีกะทิ มีอะไรนะคะ แล้วก็มากรอกอย่างที่เห็นค่ะพี่น้องจ๋า เอามากรอกลง กรอกลงไปให้เต็มกระบอกเลยนะคะทุกคนค่ะ เขาก็จะซึมเข้าไปในเนื้อข้าวนะคะ พอมันสุกออกมามันก็จะอร่อย แล้วก็จะกลมกล่อมค่ะทุกคนค่ะ หวานมันอร่อยค่ะทุกคน อย่างที่เห็นก็คือแบบ เอามาย่างข้างๆค่ะพี่น้องจ๋า เอาก่อไฟด้านข้างนะคะ บ่แม่นสุมนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่สุมไฟนะ ก่อไฟด้านข้างค่ะพี่น้องจ๋า เจ๊ก็เพิ่งรู้ว่าเขาทำแบบนี้ นึกว่าเอาไปจี่ นึกว่าเอาไปจี่ใส่ถ่าน จี่ใส่ไฟ ที่ไหนได้เขาทำแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ทำทุกครั้งก็คือไม่ได้มาดูขนาดนี้แหม ทำรอบนี้ก็คือได้มาดูมาทำด้วยนะคะ ก็ได้เฮ็ดแหน่ บ่ได้เฮ็ดแหน่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยากลูก ลูกก็บ่อยู่บ่เซาค่ะทุกคนค่ะ นางก็จะงอแงหน่อย นางไม่สบายหั้นนะ นางก็จะงอแงหน่อยนะคะ แต่ก็พานางไปค่ะทุกคนค่ะ รอบนี้จะทำรอบสุดท้ายแล้วเด้ ทำมาสามรอบแล้วค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ตามรูปเลยค่ะพี่น้องจ๋า ตามภาพเลยนะคะ วิธีทำข้าวหลามค่ะพี่น้องจ๋า วิธีจี่ข้าวหลามนะคะ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เทิงฮ้อนไฟ เทิงฮ้อนแดดเนาะค่ะ เราต้องมีความพยายามมากนะคะ กว่าจะได้กินเนี่ย กว่าจะไปตัดไม้มา กว่าจะมากรอก กว่าจะมาเผานี่ ก็คือยากมากเลยค่ะทุกคนค่ะ การจี่ข้าวหลามแบบบ้านๆค่ะทุกคนค่ะ ซื้อเพิ่นบั้งละ 10 บาท 20 บาท ก็อย่าจ่มเด้อพี่น้องเด้อ มันเฮ็ดยากเนาะค่ะ มันเฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า